อ่าวันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาหกสาม ก็มาถ่ายไก่ฟ้ารีฟอีกหนึ่งชุด ชุด ใหญ่พร้อมทำ ตัวนี้ก็ ไก่แปดเดือนละสวยมาก ว่าจะเก็บเป็นพ่อพันธุ์ ชุดนี้ ไก่รีบนี่ เล็กๆรวมกันมากๆไม่ได้มันจิกหางขนกัน ตัวนี้ก็ใส่หน้ากาก กันจิก ชอบตีตัวอื่น โตขึ้นเลี้ยง รวมกันเยอะๆไม่ได้ตัวผู้ก็ตีกัน <laughs> ก็เลยต้องจับแยก